สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ด ตื่นแล้วพี่น้อง โอ้ย เกือบแม่นบ่ยังชีวิตพี่น้องเอ้ย ไข้เมื่อคืนเนี่ย ไข้หนาวชาวบ้านเขา ใครจะกินยาลัดไว้ทันครับ ใครจะกินยาลัดไว้ทัน เอาเบิ่ง แม่บูดเฮ็ดหยังมาเนี่ย เฮ็ดหยังน้อทางนี้เนาะ
600 จิบจิบ
ไก่ ลักไปเสียล่ะ
แถวนี้ละ
บ่
ห้องน้ำแข็งน้ำมูนี่ละ ไอ้ลักของไก่แท้
โอ้ย เจ็บแม่นบ่ยังวะ โอ้ย
ประหยัดดีแท้วะ
โอ้ย เตานะ เตาของแท้เลย ต้มในข้าวสร้างเตาเนี่ย โอ้ย บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง หลังห้องการนักดนตรี
ไปบอกว่าเรื่องดีผม
ฝนเมื่อคืนฝนบ่ปานใด แต่ว่าลมเมื่อคืนเนี่ย
มันยังย่างเนาะ ใกล้ๆ แล้วไปซื้อเบ็ดอยู่
ซื้อหยังก็
ปลาแห้งบ่ได้
สิเป็นหยัง ตามอำนาจบอกอยู่ไหม
ทางเขาบอกไปแล้ว เดี๋ยวผมมาญาติเนาะ
พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ บัตรราคาไปเลย 209 บัตรเหมา 209 บาท เหมาจักมื้อ เหมาสองมื้อบ่ 27 กับวันที่ 3 บ่ เป็นนั่น 209 บาทพี่น้อง ลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว
เพื่ออะไรมาเลยนะ
27 อุ้ย กล้องไปข้างนอก 7ครับ ห้องพากันอยู่เก็บเลย 27 บัดนี้ 25 เฮามีมินิอยู่อั่นอุดร
มาไทยอุดรเด้
มีมินิอยู่อุดร อันนี้ มีอะไรอีกวะ โอ้ย จื่อบ่ได้เว้ย จื่องานบ่ค่อยได้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกดุ เพิ่นเว้าแต่โดนๆ พู้นล่ะ มื้อไลฟ์น่ะก็เพิ่นก็เว้าอยู่ แต่ว่าจื่อบ่ได้ จื่อได้แต่วันที่ 5 วะ อัน 25 เนาะ บ่ผิด 25 อยู่อุดร 25 เล่นอยู่อุดร อุดม
เอาเบิ่ง เอาตัวนี้ได้บ่ บ่ต้อง
อิหยัง
เอาตัวนี้ได้เฮ็ดบ่ อันนี้บ่
ได้แล้วเนาะ ผ่าแล้วแล้ว
บ่ต้องผ่าไหม
แล้วแต่ซุเจ้า บ่ผ่าก็ได้ คันบ่หนัก
เสียบเลย
สวัสดียามเช้าเด้อครับพี่น้อง <coughs> ต้าวเบิร์ดเป็นไข้เมื่อคืนเนี่ย โอ้ย ไทเฮือนคือเอาแต่เช้าแท้เนาะ ช่วงเวลาประมาณตี 1 ตี 2 ประมาณนี้ครับ สะบั้นเข้า ตำยาลงไปก็เลยไคแหน่ คนนั้นหุ่นบางร่างเล็กคือว่าล่ะพี่น้อง มันเลยเป็นไข้ดุ คนแฮ่งผู้น้อยผู้จ่อยเนาะ ธรรมดา <laughs> คนผู้น้อยผู้จ่อย มันเลยเป็นไข้ดุ โอ้ย เพิ่นเอาแมคโครมาหยังเนาะพี่น้อง เห็นแต่เสี่ยนนท์เอาลงยูทูบ เจ้าของบ่ทันย่างไปเบิ่งอยู่พุ้น แมคโครรถ 10 ล้อบ่หรือ 6 ล้อ จอดอยู่หน้าบ้าน เฮาก็บ่ได้พักเลยครับ แกะเพลงต่อ แล้วก็แดนเซอร์เพิ่นก็ซ้อมต่อเลย เมื่อคืนเพิ่นก็มาซ้อม แล้วก็มาต้อนรับพนักงานใหม่พร้อม แดนเซอร์ใหม่ มาจากขวัญใจแฟนๆ ก็ยินดีต้อนรับครับ ประมาณห้าหกคนบ่ ประมาณนี้แหละเพิ่นว่า มีหมอลำมานำผู้หนึ่ง หมอลำผู้ชายว่าซั่น แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแดนเซอร์ โอ้ย มีผู้หนึ่งร้องเพลงม่วนๆ พี่น้อง เมื่อคืนนี่มาย่างมาถ่ายคลิปบ่ทัน คานแต่งตัวอยู่ เจ้าของอาบน้ำแล้วใหม่ๆ มาร้องเพลงอยู่นี่ล่ะ แกลำม่วนๆ ตั๊ว คือว่าล่ะพี่น้อง คันความสามารถเพิ่นหลาย สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดียามเช้าครับ มาทักทายกันได้ มาคอมเมนต์ทักทายกันได้ สวัสดี สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน สวัสดียามเช้า พี่น้องพากันได้หยังกินแหน่ ส่วนทางนี้ก็พ่อใหญ่บูดกำลังปิ้งไก่ กำลังว่าสิเฮ็ดหยังกินบุ ให้จักหน่อยกินข้าวแล้วก็สิไปหาซื้อยา หาซื้อยามาไว้ คนผู้น้อยผู้จ่อยคือว่าล่ะ มีแต่โรคบัดนี้ ทั้งเจ็บขาทั้งเป็นไข้ มีแต่โรคนี่มา คนผู้น้อยๆ เนี่ย โพดแล้วนี่มา บ่แบ่งหมู่เพิ่นจักเม็ด เป็นก็เป็นแต่ผู้เดียวเอาโลด มาโฮมอยู่นี่เบิด อิหยังก็ได้ <laughs> หัวก็หัวบ่ออกพี่น้องเอ้ย เมื่อย แต่มันดีที่ว่ายังเอาทันขึ้นน่ะ คันเอาบ่ทันมันสิเป็นคือเที่ยวของยานี่นะ เที่ยวนอนไข้อยู่ 2-3 มื้อ นอนไข้สะบั้นอยู่เบิดมื้อเบิดคืน
เก็บก่อนเลยเนาะ
เก็บ เก็บ นี่ครับ นี่เรียน เราบั้งไฟแต่เช้าพุ้น เห็นแต่บอสโจว่า ยายนุ้ยไม่ปลื้มว่าซั่น โพสต์ลง ทางครัวก็สิเป็นพ่อลุงกับครูโดมนอนเฝ้า ปิ้งไก่ ไก่ไปเสียบุ ส่ำนี้นะครับ แนวกินยามเช้า กินข้าวไปครับครู
อาจารย์ได้อะไรกินน่ะ
โอ้ย พ่อใหญ่บูดแล้วปิ้งไก่พุ่นนี่
ฮะ
เพิ่นเอาไก่มาอุ่นไว้บ่ ไก่เมื่อวานเนี่ยว่าซั่น แสดงว่าครูโดมนอนกับอันไอ้กุ้งอยู่นี่
บ่ อาจารย์ไม่ได้นอนหรอก
บ่ เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ เป็นบัตรเหมาไล่นี่ เป็นบัตรเหมาราคา209 บาท อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งทีมงานเราก่อนสิเปิดฤดูกาลในวันที่24 กันยา 24 กันยานี่เราก็เปิดวงแล้วพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ เอาคลิปนี้เราจะไปกันนี้จะก่อนแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ คุณสวัสดีครับผม